หมู่เจ้าเฮ็ดจั่งซี้มันบ่ถืกเด้ เป็นนกจั่งใดจั่งสิมาฆ่ามาแกล้งกัน ฮะ หมู่เจ้าบ่อยากอายข่อยบ่ อุ๊ย เบิ่งมัน เฮ็ดได้จั่งใดจั่งซี้แหม หึ เซาแม่ หมู่เจ้าบ่อยากอายข่อยบ่ เซาเดี๋ยวนี้ เซา หนีไผหนีมัน จั่งใดจั่งมาตีกัน หีไป เป็นนกนำกันจั่งใดจั่งบ่อยากอาย มาตีกันเฮ็ดหยัง หีไป ปาดทิโธ่ โอ้ หมู่เจ้าจั่งใดยังเป็นคนนกแนวนี้ ฮะ อย่าหาทำ ไปแม่ ยังอีก ยังบ่ยอมกันอีก จั่งใดจั่งมาตีมาฆ่ากัน หมู่เจ้าบ่ฮู้จักฮักกัน เหรอ ฮะ พู้นน่ะ ขนสวอได้เลย โอ้ย พวกเจ้านี่ บ่ฮู้จักฮักจักแพงกันเนาะ ไป อุ้ย ข่อยละว่ามันเสียงอีหยังอยู่ข้างฮาวผ้า จั่งใดจั่งมาหาตีกัน นกก็ได้ บ่ฮู้จักฮักจักแพงกันเนาะ โอ้ย ใจร้าย ฮักกันแพงกันแหม